เมนูเจง่ายๆนะคะ สไตล์เราทำเองค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ ค่ะมาค่ะ อิ่มบุญอิ่มใจนะคะ มากับเมนูเจค่ะ เราก็เนาะงดเว้นการกินเนื้อสัตว์มากินผักกินเต้าหู้กันนะคะ นี่เลยจ้าวันนี้นะคะ กาญจะชวนเพื่อนๆมาทำผัดซีอิ๊วเจค่ะ วัตถุดิบที่กาญจะใช้นะคะ วันนี้กาญจะใช้เต้าหู้ค่ะหนึ่งแผ่น ใครมีเป็นเต้าหู้แผ่นใช้ได้เลยนะคะ การมีเป็นเต้าหู้นิ่ม การก็ใช้เต้าหู้นิ่มนะคะ นี่เลยค่ะหนึ่งแผ่นหั่นลักษณะแบบไหนก็ได้ ของการหั่นเป็นแบบเต๋าก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ แล้วก็เทศกาลกินผักเนาะกะหล่ำปลีค่ะ หั่นตามความชอบอะเอาเอาให้มันน่ากินอะนี่ของการก็จะหั่นชิ้นประมาณนี้ แล้วก็มีผักคะน้าค่ะ ถั่วงอกค่ะ แล้วก็แครอทขูดนะคะ เมนูเจเขาจะไม่ใช้กระเทียมกันจะใช้เห็ดหอมแห้งแช่น้ำแทนนะคะ นี่ค่ะ สองสาม ดอกแล้วแต่ความชอบอีกเหมือนกันค่ะ เส้นใหญ่ซื้อแบบสำเร็จมาแล้วนะคะ นี่มันก็จะเป็นเส้นแบบนี้มาแล้ว เขาหั่นมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ ลงมือผัดกันแบบง่ายๆกันค่ะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวกาญจะมาเตรียมในส่วนของเส้นก่อนค่ะ นี่กาญก็จะเอาเส้นนะคะ คลุกซีอิ๊วก่อนเพื่อที่ว่าพอเวลาผัดอะสีมันจะได้สม่ำเสมอนะคะ นี่ซีอิ๊วก็ต้องเป็นซีอิ๊วเจนะคะซีอิ๊วดำเจ พอประมาณนะคะ คลุกเคล้าค่ะ กาญจะเติมน้ำมันพืชค่ะ สักเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ นิดเดียวพอค่ะ เพราะเส้นมันมีความมันอยู่แล้ว แต่เราใส่เพื่อให้มันหล่อลื่นมากยิ่งขึ้นแง่หล่อลื่น <laughs> คลุกเส้นก่อนเลยค่ะ สะดวกดีค่ะ เห็นว่ามันยังดำไม่ทั่วถึงนะคะ เราก็ ใส่เพิ่มค่ะ พยายามเคล้าเคล้าเคล้าให้มันสม่ำเสมอกันนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ไปค่ะ ลงมือผัดกันเลยจ้า ก่อนอื่นค่ะ กาญก็จะเอาเต้าหู้ค่ะ ไปทอดก่อนนะคะ เต้าหู้การเป็นเต้าหู้นิ่มด้วย การต้องพิถีพิถันในการทอดสักเล็กน้อยนะ กระทะน้ำมันต้องร้อนจริงๆอะค่ะ ไม่งั้นมันจะติดกระทะ เปิดไฟแรงสุดน้ำมันร้อนนะคะ เราก็เบาไฟลงค่ะ จะใช้ไฟกลางๆนะคะ ลองหย่อนเต้าหู้ลงไปก่อนนิดนึง เต้าหู้มันจะมีน้ำพอใส่ไปทีแรกมันจะกระดิกกระดิก ค่ะ เวลาทอดเต้าหู้นะ ถ้าเป็นเต้าหู้นิ่มแบบของการอย่างเงี้ย น้ำมันต้องร้อนกระทะต้องร้อนได้ที่เลย พอเวลาใส่ลงไปปุ๊บก็ไม่ต้องไปยุ่งมันเลยค่ะ เหมือนทอดปลาเนาะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เหลืองหอมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมากลับด้านกันนะคะ นี่ค่ะ เต้าหู้นะคะ มันก็มีความหลุดร่อนออกมาแล้วนะคะ อาจจะมีบ้างเล็กๆ <laughs> แต่ว่าไม่เยอะ ติดกระทะบ้างนะคะ เล็กๆค่ะ พอเป็นสีสันเขาเรียกว่าเป็นสีสันกรุบๆ <laughs> ค่ะ ทีนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ จะให้เต้าหู้นะคะ ประมาณไหน แต่ว่าการว่าอย่าให้มันแข็งเกิน มันยังมีความแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ การเอาขึ้นละ ถ้าเป็นเต้าหู้แผ่นอ่ะมันจะง่ายมาก ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้เต้าหู้ทอดพักไว้ก่อนค่ะ ค่ะ กันก็เหลือน้ำมันนะคะ ไว้ก้นกระทะค่ะ เล็กน้อยพอนะคะ นี่ค่ะ ข้อดีของการทำอาหารเจกินเองอะค่ะ เราจะควบคุมความมันของน้ำมันได้นะคะ นี่เราก็จะใส่เห็ดหอมค่ะ ลงไปผัดนะคะ ใช้แทนกระเทียมเนาะ ผัดให้หอมเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ การก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเส้นค่ะ พลิกให้เส้นโดนกระทะนะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆค่ะ แป๊บเดียวเองค่ะ เดี๋ยวได้กินแล้วนะคะ ค่ะ แล้วเรามาปรุงรสชาติกันนะคะ ในส่วนของรสชาตินะคะ การก็จะใช้ซอสปรุงรสค่ะ ที่มันสามารถใช้กับเจได้นะคะ ประมาณสองช้อนค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ประมาณสองช้อนชานะคะ เร่งไฟนะคะ ผัดค่ะ ลองชิมรสชาติปรับแต่งรสชาตินะคะ ให้ได้ถูกใจเราเลยค่ะ ผักถ้าเห็นว่าน้อยสามารถใส่ผักเพิ่มได้ค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาใส่ผักที่เหลือกันค่ะ ก็จะมีแครอทนะคะ ถั่วงอกค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เต้าหู้ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ คลุกเคล้าค่ะ มันก็จะมีความแบบติดกระทะเล็กๆเนาะ พอได้หอม ก้นกระทะ ค่ะทุกอย่างนะคะสุกได้ที่แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟจ้าผัดซีอิ๊วเจแบบง่ายๆนะคะทำกินเองค่ะกินเจปีนี้นะคะทำกับข้าวกินเองกันค่ะนี่เลยจ้าจัดเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ เมนูเจง่ายๆนะคะสไตล์เราทำเองค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้านี่ค่ะผัดซีอิ๊วเจค่ะทำกินเองกันแบบง่ายๆเลยค่ะใครอยากจะได้เต้าหู้เพิ่มนะเห็นว่าการใส่เต้าหู้น้อยเกินไปอย่างเงี้ยค่ะสามารถปรับเพิ่มได้เลยจ้านี่เลยผัดกันแบบสวยๆนะคะปรับรสชาติให้ได้ตามใจเราเลยค่ะกินเจปีนี้กินผักกันเยอะๆเนาะ <laughs> กินผักกันเยอะๆค่ะค่ะง่ายๆนะคะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ